อันนี้จะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ตัวอย่างคือ SCOOPY-I เดี๋ยวจะให้ดูหน้าปัดก่อนว่า ตอนนี้รถสตาร์ทไม่ติด หน้าปัดอยู่นี่ ไม่ติด ถอดของเดิมก่อนนะครับ อืม อันนี้คือ แบตใหม่ที่จะเปลี่ยน แบตเตอรี่จะมีบอกอยู่นะครับว่าฝั่งไหนบวก ฝั่งไหนลบ ฝั่งสีแดงคือบวก ฝั่งสีดำคือลบ จะตามกับสายที่มากับตัวรถ เอามาดูหน้าปัด หลังจาก เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จ